สวัสดีค่ะ เซลล์พี่นุ่น เอ็ม จี ยืนหนึ่งไม่ยอมนั่งการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งนะคะ วันนี้พี่นุ่นก็อยู่กับรถไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นของ เอ็ม จี ที่วิ่งได้ไกลสูงสุดถึง สี่ร้อยสิบสอง กิโลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง นั่นก็คือ MG ES คันนี้เลย Comfortable ของเรานี่เป็นนิยามของเขาเลย ต้องบอกว่า MG ES ค่ะเป็นรถใน C segment ที่เป็น Station Wagon นะคะ เหมาะกับครอบครัวเป็นรถอเนกประสงค์ ห้า ที่นั่ง เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ดีกว่าว่า MG ES เขาทำมาสวยงามขนาดไหนค่ะ ที่ดีไซน์นะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟมาด้วยดีไซน์นะคะ ที่เป็นไฟ แอล อี ดี แบบระบบเปิดปิดอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ค่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่าดีไซน์ของ MG ES ค่ะ มาด้วยความเรียบหรูและดูมีสไตล์ด้วยโลโก้นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ เอ็ม จี นะคะ เป็นโครเมียมค่ะ ดีไซน์นะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ ตัวที่ชาร์จไฟนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้านี่เลยจ้าอึ๊บโอเค รองรับระบบ เอ ซี และก็ ดี ซี นะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับการชาร์จไฟนะคะ ตัว ดี ซี นะคะ ต้องบอกว่า MG ES สามารถชาร์จไฟนะคะ สี่สิบ นาทีนะคะ จาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน เอ ซี นะคะ ใช้เวลาการชาร์จเพียง เจ็ด ชั่วโมงถึง สิบห้า เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ด้านข้างกันบ้างดีกว่าว่า MG ES ค่ะทำมาสวยงามขนาดไหน เอ็ม จี เอส นะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับล้อนะคะ ซึ่งเป็นล้ออลลอยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วดีไซน์ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์นะคะสำหรับ เอ็ม จี มากๆเลย และที่สำคัญคันนี้ค่ะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันด้วย การดีไซน์นะคะของตัว อี เอส นะคะ ขอบกระจกนะคะ หรือขอบประตูจะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ รวมถึงเบ้ามือจับตัวนี้มี smart keyless แล้วนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ ราวหลังคาค่ะ ตัวนี้นะคะ รองรับน้ำหนักได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม และยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นพูเล่นะคะ หรืออุปกรณ์นะคะสำหรับสายแคมปิ้งอย่างเซลล์พี่นุ่นนะคะ ก็สามารถติดตั้งได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าว่า MG ES ทำห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางขนาดไหนสำหรับดีไซน์ด้านหลังนะคะของตัว MG ES นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกนะคะ ดวงที่สามนะคะ และก็ไฟท้ายนะคะที่บอกว่าเป็นดีไซน์ของ อี เอส เลยนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ ยังคงดีไซน์นะคะ การตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ รวมถึงโลโก้ด้วยนะคะ และ อี เอส นะคะ ตกแต่งนะคะ ภายใต้แนวคิดนี่เลยค่ะ BRIT Dynamic นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ อ่าห้องโดยสารนะคะ ตัว MG ES นะคะ สามารถพับเบาะนะคะ แยกอิสระนะคะ หกสิบ สี่สิบ ได้ตามชอบเลยนะคะ ความจุนะคะ หลังจากพับเบาะเรียบร้อยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตรเลย รองรับนะคะ กระเป๋าเดินทางนะคะ ยี่สิบแปด นิ้วได้ถึง สอง ใบ ยี่สิบ นิ้ว หนึ่ง ใบ แล้วก็ ยี่สิบสี่ นิ้ว หนึ่ง ใบ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าและจุมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ภายในกันบ้างดีกว่าว่า MG ES ดีไซน์ภายในมาสวยงามขนาดไหนค่ะ สำหรับดีไซน์ภายในต้องบอกว่า MG ES ทำมาได้สวยมากๆนะคะ ด้วยการดีไซน์เป็น denim design texture นะคะ เป็นดีไซน์ผ้ายีนนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นหนังสังเคราะห์ลายยีนนะคะ ที่เข้ากับตัวเบาะนะคะ ซึ่งเป็นเบาะ ergonomic นะคะ ตัวนี้รองรับสรีระนะคะของผู้ขับขี่ทำให้การเดินทางไกลไม่เมื่อยอีกต่อไปนะคะ ตัวเบาะคู่หน้าค่ะยังมาพร้อมกับ เบาะไฟฟ้าปรับได้ถึง หก ทิศทางและฟังก์ชันด้านในค่ะ หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้ว ซึ่งตัวนี้รองรับระบบ MG iSmart เรียบร้อยแล้ว เป็น MG iSmart เวอร์ชัน Lite นะคะ เป็นเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ MG นะคะ เจ้าเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ MG Thailand นะคะ ในการ Smart Check ตรวจสอบแบตเตอรี่นะคะ และก็ยังสามารถ Passion Drive ในการจองคิวนะคะ ใช้งานง่ายๆ ผ่านปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ห้องโดยสารด้านหลังดีกว่าว่าดีไซน์ของ MG ES กว้างขวางขนาดไหนค่ะ ดีไซน์นะคะ ห้องโดยสารด้านหลังของ MG ES ต้องบอกว่าทำมาได้นั่งสบายและพื้นที่ห้องโดยสารเซลล์พี่นุ่นค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะ legroom ไม่ติด headroom นั่งสบายมากๆ มาพร้อมกับจุดเชื่อมต่อนะคะ ยู เอส บี นะคะถึง สอง จุดเลย ที่สำคัญที่ชอบมากๆเลยนั่นก็คือ private glass นะคะ หรือกระจกที่มาพร้อมกับความเป็น private room นะคะ ห้องส่วนตัว นี่ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะคะ ยังมีความเป็นส่วนตัวขนาดนี้ต้องบอกว่า MG ES เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปนะคะ โปรโมชั่นของเจ้า MG ES กันดีกว่าว่าเซลล์พี่นุ่นจัดอะไรให้บ้าง ยังไงกันบ้างคะสำหรับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งรุ่นของ MG เจ้า MG ES ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เซลล์พี่นุ่นจัดโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือคุณลูกค้าท่านใดอยากได้รายละเอียดโปรโมชั่นก็สามารถทัก inbox เพจ Facebook นะคะ เซลล์พี่นุ่น MG หรือเลือกโทรศัพท์ได้มาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สาม สอง แปด เซฟเบอร์ขึ้นไลน์ทันที หรือจะคอมเมนต์ผ่านคลิปวิดีโอนะคะ ผ่านทางช่องทางเซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่ง YouTube ก็ได้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ทุกๆช่องทางของเซลล์พี่นุ่นด้วยไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะคะ เซลล์พี่นุ่น MG นะคะ ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ Official S แอดนุ่นเซล เอ็ม จี นะคะ และก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้เซลล์พี่นุ่นด้วยคลิปหน้าพี่นุ่นจะพามาชมรถ เอ็ม จี รุ่นไหน พร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆอะไรบ้าง ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คิดถึง เอ็ม จี คิดถึงพี่นุ่นนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณสำหรับการติดตาม ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย